สำหรับท่านที่ถามเข้ามาเรื่องการปรับแต่ง sub box นะครับ ก็จะให้ดูตรงนี้นะครับ sub box เนี่ยจะมีปุ่มอยู่ทั้งหมด สาม ปุ่มด้วยกันครับ จะมี low มี boost bass นะครับ แล้วก็มี gain ขยายนะครับ แนะนำว่าให้ปรับนะครับตั้งอยู่ในในตำแหน่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอหรือว่าเที่ยงวันพอดี ทุกปุ่มปรับให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือที่ให้ตั้งแค่นี้เพราะว่าเราจะมี boost bass ช่วยปรับแต่งอยู่แล้ว ถ้าอยากฟังเบสมากเราก็ปรับแต่งเข้าไปโดยการเสียบ boost bass เข้าไปแบบนี้นะครับ ซึ่งทุกตัวก็จะมีให้หมด นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับแต่งเนี่ยปรับแต่งได้เลยแบบนี้ อยากได้เบสมากก็ปรับมากปรับน้อยอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ตั้งไว้เกณฑ์ เที่ยงวันก็พอหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอครับ อีกอย่างหนึ่งครับ เวลาปรับจูนเสียงให้ปิดประตูรถทั้งหมดครับ แล้วก็ลองฟัง phase ดู ฟังเพลงที่เราถนัดนะ แล้วก็ลองปรับ phase ดู ถ้า phase ผิดเสียงเสียงเบสก็จะไม่ขึ้นครับ ถ้าถ้าเกิด phase ถูกเสียงเบสก็จะดังดีทั้งทั้งทั้งสี่ ทั้งทั้งรถทั้งคันรถก็จะดังดีพร้อมๆกัน ลองดูนะครับ ตัวนี้ถ้ากดแล้ว phase ไม่ตรงกับลำโพงในรถนะครับ เบสก็จะไม่มีหรือเบสจะเพี้ยนๆลองต้องตัวนี้ต้องลองลองลองกดปรับแต่งดูนะ แล้วเราจะเข้าใจลองดูนะครับ แบบนี้นะครับ